สวัสดีครับ FC ทุกท่าน นะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้ยินข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ เกี่ยวกับแม่น้องชมพู่ นะครับ ก็มีบุคคลหนึ่งนะครับ มามีคนคนหนึ่ง นะครับ ที่ชาวบ้านเขาเรียกที่ทุกคนเขาเรียกกันว่านะครับ ป้าคำขุนนะครับ ก็น่าจะรู้นะครับ ป้าคำขุนซึ่งมีผัวเป็นตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจเกษียณนะครับเกษียณราชการแล้วนะครับ ซึ่งนะครับก็ได้นำนะครับกระทงนะครับ ซึ่งมีเส้นผมเล็บแล้วก็ นะครับรากยาคาแล้วก็มีอะไรหลายอย่างนะครับ เขาอ้างว่านะครับเอา อะไรเอาไปลอยที่น้ำไหลนะครับ เอาไปลอยที่น้ำไหลนะครับ มันเหมือนกับพิธีกรรมทางไสยศาสตร์นะครับ มันเหมือนกับพิธีกรรมทางไสยศาสตร์นะครับ <coughs> นี่แหละครับลุงมงคลมองแล้วนะครับ อันนี้มันเหมือนลักษณะจงใจ นะครับ จงใจกลั่นแกล้ง หรือจงใจทำคุณไสยอะไรสักอย่าง นะครับนะครับ เขาก็อยู่นะครับใกล้ๆกับ แหล่งน้ำแท้ๆนะครับ ตรงนั้นบริเวณนะครับ ที่ลานพญานาคก็มีน้ำนะครับ เห็นไหมล่ะ น้ำที่อื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะเลยนั่นไปอีกหน่อยก็มีน้ำนะครับ น้ำหลงน้ำไหลมีน้ำคลองอะไรที่แม่น้องชมพู่บอกนะครับ ไหลไปถึงแม่น้ำโขงนู่น นะครับ แล้วทำไมไม่ไปล่ะครับ เห็นไหมแต่จงใจไปณที่นั้นนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคนกลางนะครับกลางนะครับ ใช้อิทธิพลนะครับ ใช้อิทธิพลข่มขู่นะครับ ข่มขู่พยานนะครับข่มขู่โจทก์นะครับข่มขู่โจทก์ข่มขู่พยานอะไรสักอย่างนี่นะครับมองดูแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะใหญ่เหลือเกินนะครับนะรู้สึกว่าจะเป็นนักเลงเหลือเกินนะครับ อย่าไปคิดนะครับนะอย่าไปคิดว่าผัวตัวเองเนี่ยเคยเป็นตำรวจถึงเป็นร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกนะครับนะอย่าไปคิดนะครับ มันไม่ใหญ่อย่างที่คิดเขาเห็นยังเห็นมันถ่ายที่นะครับลุงมงคลก็เห็นนะผัวเขาป้าคนนี้เขาก็ถ่ายคลิปอยู่ทุกวันนะครับ เหมือนไปเป็นขี้ข้าเขาอะนะครับ ไปเฝ้าบ้านให้เขาไปเป็นเฝ้ายามให้เขาอะนะครับ มันไม่มีอะไรสักอย่าง นะครับ นะครับ อย่าไปคิดว่าตัวเองนะครับ มีร่ำรวยนะครับ มีเงินมีทองอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับ อย่าคิดว่ามีเงินมีทองมีอะไรอยากจะไปทำอะไรก็ทำนี่ครับอย่าไปเป็นมาเฟียนะครับลุงมงคลขอร้องนะครับนะการที่จะเป็นมาเฟียอย่าคิดว่าผัวตัวเองเนี่ยเคยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ อยู่ในบริเวณแถวนั้นนะครับ เป็นถึงยศนะ นายตำรวจอะไรอย่างนี้นะครับอย่าไปคิดว่าใหญ่นะครับนะอย่าไปคิดว่าใหญ่และอย่าไปคิดว่ากลางอย่ากลางนะครับลุงมงคลนะครับ อย่าถือหางนะครับ อย่าถือหางคนที่นะครับ เขาเรียกว่าเป็นผู้ร้ายนะครับเป็นผู้ร้ายลักพาตัวเด็กนะครับอย่าถือหาง นะครับและอย่ากลางนะครับอย่านักเลงนะครับอย่านักเลงคนที่เป็นนักเลงกว่าคุณมีอีกเยอะ นะครับนะอันนั้นนักเลงขี้ไก่นะครับนะอันนั้นมันเหมือนจงใจอ่ะจงใจหาเรื่องนะครับหาเรื่องอ่ะแม่น้องชมพู่ นะครับคนประเภทนี้นะครับจริงๆแล้วพูดจริงๆนะครับ มันน่านะครับนะ นะครับมันน่านะครับมันน่า นะมันน่าจริงๆนะครับน่า นะครับแม่น้องชมพู่เขาบอกไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้เกรงอะไรนะครับเห็นไหมลักษณะแบบนี้นะครับแล้วคุณยังบอกว่าคุณพวกคนฝั่งพวกคุณยังบริสุทธิ์อีกนะครับแม่น้ำตรงบริเวณแถวนั้นนะเขาก็บอกว่ามีตั้งเยอะตั้งแยะอันนั้นแบบจงใจเลยนะครับจงใจนะครับคนประเภทแบบนี้นักเลงนะครับลุงมงคลอยากลองนะครับนะอยากลองจริงๆนะครับอยากเจอนักเลงประเภทพวกนี้จริงๆนะครับนะยิ่งถ้าเป็นตำรวจเกษียณนี่ดีดหูนะครับนะมันต้องจับดีดหู นะครับพวกนี้มันจะได้รู้สึกกัน นะครับ นะครับอย่ากลางอย่าเป็นนักเลงนะครับอันนี้นะครับเห็นไหม นะครับเป็นนักเลงแบบนี้มันนิสัยไม่ดีมันดูไม่น่ารักนะครับแก่แล้วนะครับอายุเท่าไหร่60 70แล้ว นะครับมีแม่น้ำตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ นะแต่ก็ต้องวกไปลอยตรงนั้นด้วยนะครับ มันแปลกนะครับมันในหมู่บ้านนะครับ มันเหมือนกันแกล้งกันนะ เหมือนคิดว่าตัวเองนี่รวย นะครับมีเงินนะครับในละแวกนั้นนะรวยมีเงิน นะครับอยากจะทำอะไรก็ได้นะครับมันเหมือนลักษณะข่มขู่ก็คงจะได้รับความยินยอมนะเห็นไหมก็ข้างบ้านจำเลยก็เห็นมีนะน้ำตั้งเยอะตั้งแยะทำไม ไม่ลอยไม่ไหลล่ะครับเห็นไหมนะครับถ้าไม่มีอะไรก็ไปลอยในโอ่งน้ำนะครับโอ่งหน้าบ้านคุณก็ได้เนี่ยเอาหน้าบ้านโอ่งมาตั้งตรงนั้นเลย นะครับนะ จริงๆนะครับอย่ากลางอย่าเป็นมาเฟียนะครับลักษณะการทำแบบนี้มันเหมือนมาเฟียนะครับมันเหมือนมาเฟียนะครับพยายามจะไปข่มขู่นะครับข่มขู่นะครับฝั่งโจทก์นะครับฝั่งพยานฝั่งโจทก์นะครับ นะครับข่มขู่ขนาดโจทก์กูยังไปมาแล้วอะไรอย่างนี้นะครับแล้วพยานพวกมึงไม่กลัวเหรอครับ นะครับนะอย่าไปหลงกลัวมันนะครับ อย่าไปหลงกลัวไอ้พวกนี้ไอ้ตำรวจแก่ๆนะครับไอ้ตำรวจคนนี้เมื่อก่อนนี่มันจะชั่วจะเลวขนาดไหนไม่รู้เราก็ไม่รู้ นะครับ นะครับเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ60 70นะครับยังมีความคิดเป็นเด็กๆอีก นะครับคิดว่าตัวเองนี่ใหญ่โตมโหฬารเห็นไหมล่ะนะคิดว่าตัวเองนี่ใหญ่โตมโหฬารอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวรู้สึกนะครับเดี๋ยวรู้สึกระวังนะครับระวังนะครับตัวเองนะครับจะเป็น นะครับเป็นตำรวจแก่ๆนะครับเป็นตำรวจแก่ๆนะครับ คิดว่าตัวเองใหญ่โตในละแวกนั้นนะครับนะเดี๋ยวมันมีคนปราบนะครับอย่ากลางนะครับอย่ากลางไอ้จำเลยนี่ก็เหมือนกันนะครับมันต้องรู้เห็นกับไอ้จำเลยอ่ะ นะครับการกระทำของเขาอ่ะนะครับ FC ของเขาก็พิจารณาเองนะครับ เห็นไหมการทำแบบนี้มันเหมาะสมเหรอครับ เห็นไหม ขนาด ในน้ำในห้วยลำห้วยนะอยู่ในพื้นที่ของเขานะครับขนาดลำห้วยนะอยู่ในพื้นที่ของเขาพวกนี้ยังกล้าเลย นะครับเน้นไหมนะอันนี้ถ้าคนเคียงข้างมัน นะครับแล้วถ้าลูกมันจะไม่กล้าเลยครับ เห็นไหมล่ะ นะครับ เห็นไหม ถ้าไอ้จำเลยมันจะกล้าขนาดไหนนะครับหรือว่ามันได้รับอิทธิพลมาจากพวกนี้นะครับหรือพวกนี้รองรับนะครับความปลอดภัยกับมันอยู่ นะครับอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนทำไปเลยนะครับเดี๋ยวเรารู้เห็นเป็นใจเราแบ่งกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับนะครับป้าคำคุณนะครับป้าคำคุณหรือแม้กระทั่งผัวป้าคำคุณ นะครับยากลางนะครับในพวกนั้นนะครับ มันเป็นมาเฟียอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่มันไม่ใหญ่นะครับเกินกฎหมายหรอกนะครับเนาะไม่ใหญ่เกินกฎหมายอย่ากลางนะครับอย่ากลางนะครับมันมีคนอีกเยอะนะครับ มันมีคนอีกเยอะที่เขาคอยดูแลคุณอยู่นะครับคอยจับตาดูพวกคุณอยู่ นะครับนะยิ่งพฤติกรรมนะยิ่งพฤติกรรมการกระทำของพวกคุณนะมันยิ่งทำนะครับยิ่งพาให้จำเลยล่มจมไปเรื่อยๆนะครับ นะครับอย่าอวดฉลาดนะครับนะป้าคำคุณอย่าอวดฉลาดนะครับไม่ใช่ว่าแก่แล้วนะครับไม่มีใครกล้าทำอะไรอย่างนี้นะครับนะเดี๋ยวมีคนไปดีดหูเอานะครับเห็นไหมเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้านเมืองเขาก็มีกฎหมายบ้านเมืองอยู่นะครับเห็นไหมอย่าได้คิดว่านะครับไม่มีใครกล้าทำอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เดี๋ยวถ้าเขาทนไม่ได้จริงๆนะครับเดี๋ยวเขาทนไม่ได้จริงๆเขาแจ้งตำรวจจับคุณ นะครับอย่าเก่งอย่าอวดเก่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลุงมงคลก็ฝากนะครับให้แม่ชมพู่นะครับอย่าไปกลัวไอ้พวกนี้ นะครับอย่าไปกลัวแล้วก็ FC ทุกคนนะครับอย่าไป นะ FC ของฝั่งเขาอะนะครับก็คุณก็ต้องพิจารณาดูนะครับ FC ฝั่งจำเลยอะนะครับมันก็เหมือนกับฝั่งป้าคำขุนนี่แหละนะครับก็ฝั่งเดียวกันนะครับคุณก็ต้องเข้าใจนะครับ FC ก็ต้องเห็นอกเห็นใจนะครับผู้สูญเสียนะครับไม่ใช่ว่าอยากจะทำอะไรก็ทำนะครับแม่น้ำนะครับตรงนั้นก็เป็นแม่น้ำแต่มันอยู่ในพื้นที่เขาน้ำทั้งเยอะทั้งแยะนะครับคุณไปเที่ยวถึงทะเลมาเห็นไหมล่ะคุณจะขับรถไปอีกหน่อยนะครับขับรถไปอีกหน่อยเอาไปทิ้งที่มันน้ำไหลจริงๆไม่ดีหรอกครับ ไม่ต้องไปรบกวนใคร นะครับ อันนี้มันทำแบบเหมือนกันกับการข่มขู่นะครับเนาะ ลุงมงคลฝากบอกอย่ากร่างนะครับ อย่าเก่งนะครับ อย่าคิดจะเป็นมาเฟียนะครับ เดี๋ยวโดนปราบลงหมดนะ เดี๋ยวจะเดือดร้อนนะครับนะ เดี๋ยวจะเดือดร้อนนะ อย่าหาเรื่องเดือดร้อนให้กับตัวเองนะครับ ทั้งที่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของคุณนะครับนะ หรือว่ามันเป็นเรื่องของคุณนะครับ เดี๋ยววันหน้านะครับ มันจะเรื่องของคุณเรื่องของใครนะครับ เดี๋ยวก็มีคนเข้าไปจัดการแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าอยากมีเรื่องอยากมีลูกส่วนร่วมนะครับ เดี๋ยวมีแน่นะ ป้าคำขุนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงมงคล ชาแนล ก็จะขอลงก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ